สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ไนน์เอนเตอร์เทน Talk ของเราในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมมีละครเวทีเรื่องล่าสุดจาก Scenario มานำเสนอกันครับ ไม่ใช่แค่ความน่ากลัวเท่านั้นนะครับ ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นบนเวที เพราะเขาบอกว่าความน่ากลัวเหล่านั้นจะคืบคลานมาถึงตัวของคุณด้วย ขอต้อนรับนักแสดงจากละครเวทีเรื่องนี้นะครับ น้องกายรัชชานนท์นะครับ พิมพิมาดานะครับ แล้วก็น้องเซนเดอะสตาร์นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสดีคัรับ
บ จากละครเวทีเรื่อง
เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีครับ
นี่
นี
นี่เขาใส่มาคนเดียวเลยนะ
่
ทำไมอ่ะทำไมไม่นัดกันล่ะ
เออ อ้าวไม่หลุดด้วย
ก็เรากะ ตายละไม่หลุด
ไม่ เรื่องหลอนเรื่องหลอน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ปกติไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับ
จริงเหรอครับ
เฮ้ย
มันเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
นี่ผีผีดึงหรือเปล่า
มัน
เฮ้ยเป็นไปได้พี่
โอ้โห
ระบบสี่มิติครับ
ระบบสี่มิติ
เข้ามาถึงตัวเลย
เน่
ครับ
อ๋อเอาล่ะครับ <laughs> ตกลงที่พี่พูดนี่ มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยจริงป่ะ
คือจริงๆแล้วพิมรู้สึกว่าความน่ากลัวมันมันสอดแทรกมากับความสนุกตื่นเต้นมากกว่า
อืม
ด้วย
นะคะ
ใช่ครับ
คือมันจะ
ใช่
อ๋อ
ตกใจ
อืมมันจะเป็น
อ่า
อืมมันจะเป็น
feel แบบว่าจินตนาการไปกับเรื่องที่เราเล่าอะไรอย่าง
feel ตกใจ
เอ
เงี้ยค่ะ
แล้วอยู่ดีๆก็อาจจะ
อเพราะ
ปึ๊บอ่า
ก็มาเลยแต่
ไม่รู้
อันนี้ยังไม่รู้
ว่า
อ๋อ
เอาแล้วเงี้ยเงี้ยเห็นไหมพูดให้น่ากลัว ทีนี้แล้วสามคนนี้มีใครกลัวผีบ้างยกมือขึ้น
ก็กลัวทุกคนนะครับ
ก็กลัวนะกลัวทุกคน
เราก็ก็
กลัวทุก
แหละ
กลัวครับ
คนเลยครับ
จริงเหรอ
ไม่มีใครอยากจะเจออะ
มีใครไม่กลัวผีครับ
เฮ้ยมันก็มี
แต่กายอาจจะกายเขา
แบบพวกท้าทายอะไรอย่างเงี้ย
นี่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 
อ้าว
เออ
ท้าทายแต่ว่ากลัว
เราเราเราเป็นพวกท้าทาย เราเป็นพวกแบบชอบเห็น
เฮ้ย
ชอบ
อืม
ชอบชอบชอบแบบ
ชอบอะไรชอบอะไร
ชอบไปดู
<laughs> ชอบอะไรทำมืออย่างเงี้ยชอบอะไร
เอ
ชอบไปดู
ชอบท้าทาย
ชอบอะไรทำมืออย่างเงี้ย
ชอบท้าทาย
อ๋อ
เออ
อ๋อท้าทายแต่ว่าก็กลัวเหมือนกัน
ครับผมกลัวครับกลัว
ใช่ไหมเออเอาล่ะ ทีนี้มาพูดถึงละครเวทีกับงานทางด้านของการแสดงเนี่ยเรื่องนี้เอ่อเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีอย่างพิมพ์เองเนี่ยนะครับเคยผ่านงานแสดงละครเวทีมาบ้างแล้ว
ค่ะเคยผ่านมาเรื่องหนึ่งค่ะเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วค่ะ
อืม อ่านะฮะส่วนสองหนุ่มกายนี่ยังไงครับ
อืม
ครั้งแรกเลยเปล่า
เรื่องแรกเลยครับผมละครเวทีครับผม
เรื่องแรกเลยเป็นไงฮะ ฝึกซ้อมเตรียมตัว
ช่วงแรกนี่นะเราแบบเฮ้ย ต้องยากแน่เลยอ่ะแต่เราเคยเล่นละครกับพี่พิมพ์มาสองเรื่องแล้วเราก็ถามพี่พิมพ์ว่าตกลงมันเป็นยังไงพี่พิมพ์มันยากไหมพี่พิมพ์ก็บอก
เออ อ๋อ ครับ
มันไม่ยากหรอกมันเข้าไปวันแรกมาครับ
อืม เป็นไงครับ
พูดไม่เป็นสักอย่างเดินไม่เป็น blocking ยังไงคืองงหมดเลย
เพราะมันละครเวทีอะนะ
ใช่
มัน
เออ
ค่ะ
เครียดไปหมดเลยครับผม
เออแต่ว่าณวันนี้โอ้โห ชิลละ
ก็ยังครับ
<laughs> ส่วนเซนนี่ก็เปิดซิงครั้งแรกเลยงานการแสดง
ใช่ครับผม ก็ดีใจครับดีใจเข้ามาแต่ก็ยากเหมือนกันเพราะว่าเราก็เป็นแบบเฮ้ยน้องใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเรื่องหลายๆอย่างคือเรื่อง
อืม อืม
energy เรื่อง blocking ด้วยแล้วก็เรื่องของการจำบทอีก
ครับ อ่ะแล้วอย่างนี้ต้องทำการบ้านยังไงบ้างครับผม
ก็คือต้องเหมือนกับขยันนะครับขยันขยันให้เร็วกว่าพี่ๆมากขึ้นเหมือนกับว่าวันแรกๆเนี่ยเราอาจจะจำบทไม่ได้อย่างเงี้ยวันที่สองเราก็ต้องแบบจำได้ละ
อืม อ๋อ ครับ
อืม
อ่า เอาล่ะ เรื่องนี้เขาบอกว่า เป็นแบบสี่มิติ
ค่ะ
คือยังไงครับสี่มิติ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วสี่มิติเนี่ยคือละครเวทีเนี่ยนะคะมันก็คือเหมือนเห็นเราเล่นสดอยู่แล้วบนเวทีแต่ว่าไอ้คำว่าสี่มิติที่เราพูดถึงนี้อาจจะเหมือนแบบเวลาคนบนเวทีพูดถึงอะไรกลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้คนที่นั่งดูอยู่ข้างล่างก็อาจจะได้กลิ่นร่วมไปกับเรา
อ่าฮะ อ๋อ โอ
ครับ
ด้วย
ใช่ครับ
อะไรแบ้บนั้นคือให้รู้สึกว่าได้ใกล้ชิด
ได้กลิ่นด้วยเอามีกลิ่นศพ
จริง
มีกิน
กลิ่นอะไรไหม
ๆอะไรอย่างนั้น
เหม็นๆกินอะไรก็ไม่รู้นะครับผม
ก็อาจจะ
ผมว่ามีอีกกลิ่นหนึ่งที่จะต้องได้กลิ่นแน่ๆ
ขนาดนั้น
กินอะไรครับ
กลิ่นเท้าคนข้างๆเรื่องราวเป็นยังไงครับ
ผมก็ว่างั้นแหละครับ
จริงๆเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นจากการกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไปงานศพ
อืม อืม เออ
อืม
ไปงานศพของน้องสาวเราวันรุ่งขึ้นเผาน้องเราละ
อืม
ครับ
ก็ต้องนอนค้างกันเพื่อที่จะอยู่วันเผา
อืม
ในขณะที่อยู่เนี่ยบ้านบ้านเป็นบ้านต่างจังหวัดเขาก็จะมักจะเก็บศพไว้ในบ้าน
ครับ อ่าใช่
ค่ะก็จะ
อ่า
อ่า
ในเรื่องนี้ก็คือจะมีศพอยู่ใต้ถุนบ้าน
โอ้
อืม
ทุกคนก็จะหลอนว่าแบบนี่เราต้องนอนกับศพเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใน
เออ
อืม
ขณะนั้นมันก็เลยเหมือนแบบเกิดการถกเถียงกันขึ้นมาว่า
เราเรื่องผี
แกว่าผีมีจริงไหม
อืม
โอ้ยใครมาจุดประเด็น
อืม
มี
อะไรอย่าง
เนี่ย
คนหนึ่ง
นั้น
โอ้ย
ที่ไม่เชื่อเรื่องผี
อ๋
ค่ะ
มีคนที่เชื่อเรื่องผีคราวนี้มันก็เลยมา
อ ด้วย
เกิดการถกเถียงกัน
ถกเถียงกันว่า
อืม
ผีมีจริงหรือไม่มีจริง คราวนี้ก็
ใช่
ก็เลยแต่ละคนเอาประสบการณ์ของตัวเองมาว่าฉันว่ามีจริงไม่เชื่อแกฟังเรื่องนี้อะไรอย่าง
เลยเล่าเรื่องผี
นี่
เงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าออกมาพอพอในในขณะที่เราเล่าเรื่องก็จะมีเรื่องเป็นตัวแทนนักแสดงอย่างอย่าง
ใช่ครับผม
ก็เหมือนเป็นฉากโผล่ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
น้องเซน ก็ออกมาเล่นให้ดู
ก็เป็นฉากที่เอาออกมาเล่นให้ดู
อ๋อ
ครับ
อ๋อตัวแทนของแต่ละฉากที่ที่เรากำลังเล่ากันอยู่
ที่เล่า
ใช่
เนี่ยที่กำลังเล่ากันอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับผมเป็นเรื่องเล่าไป
ใช่ค่ะ
โอ้
ไม่ได้เล่าแต่ปากแต่มีภาพ
แสดงว่ามีหลายเรื่อง
มีภาพให้เห็นเลย
ให้ดู
มีมีสามเรื่องด้วยกันครับ
มีประมาณสามเรื่องด้วยกันอืมแต่ละเรื่องก็น่ากลัวใช้ได้เลยลืมดาว
สามเรื่องด้วยกันค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ
ใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เลยนะ
ขนลุกหลอนดีเลยค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ฝึกซ้อมกันมาบ้างแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับผมมีใครติดความกลัวกลับไปบ้านบ้างไหม
ครับ
ติดนะคือเหมือนแบบเราซ้อมกันจนถึงแบบแทบจะก่อนเข้านอนเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือมันเหมือนแบบ
อืม
ใช่
บรรยากาศไอเนี้ยมันจะคุกรุ่นอยู่พิมพ์นี่แบบแรกๆนี่กลับไปนอนฝันเห็นผีทั้งคืนเลยเหมือนแบบจริงๆคือมันมันไม่ได้ว่าแบบ
เฮ้ย ฝันหรือว่าเรื่องจริง
ฝันฝัน
ฝันฝันดีกว่า
ขอร้องให้เป็นฝันเถอะเพราะว่าแบบนอนฝันตื่นขึ้นมาแบบใจเต้นแบบ
ขอเป็นฝันดีกว่า
อืม
ตึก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 อย่างนี้เลยอะค่ะแบบ
ใช่ย่อยนะคนนี้ก็เจอดีมาแล้วใช่ไหม
โอ้เจอเจอบ่อยครับ
คนนี้เจอดี
ยังไงยังไงยังไง
ปากเก่งงี้ไง
ซ้อมเสร็จปุ๊บไปรับน้องสาว
ครับ
ที่เอ่อบ้านเพื่อน
อืม
น่ากลัวมากครับ
น่ากลัว
ยัง
ยากเลย
ยัง
ยังไปรับน้องสาวที่บ้านเพื่อน
ไปรับน้องสาวที่แจ้งวัฒนะครับผม
อ่า
อยู่หมู่บ้านนิชดาธานี
อืม <laughs> บอกชื่อหมู่บ้านด้วย
เออ
ไม่ใช่มันออกมาจากหมู่บ้านแล้ว
อ๋อ
ปึ๊บขับอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ
ยังไงครับ
คือถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยจะมีซ่อมถนนอยู่
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ประมาณ สองสาม เดือนเนี่ย
มี
มันมีอุบัติเหตุมอไซค์
อ๋อ
ตกลงไปในหลุมที่เขากำลังขุดสร้าง
ครับ
สร้างฐานสะพานอยู่เนี่ยนะครับผมก็เป็นก็เป็นข่าวอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดถึงมัน
อ๋อเหรอเออเออเออ เออ ฮะ
ขับอยู่กลางถนนเลยนะครับ ตรงถนนก็จะมีเกาะกลาง
อืม
ถ้าคนเคยไปนะครับผม
อ่า ใช่ใช่ถนนแจ้งวัฒนะ
มันก็จะมืดๆด้วย เพราะว่าไฟเนี่ยมีอยู่เต็มถนนเลย
ฮะ
แต่จะจะเลือกเปิด
อ่า อ๋อเฉพาะ
คือเปิดอันนึงเว้นอีกสามอันเปิดอีกอันนึง
เบนซ์อืม อืม
มันก็จะมีช่วงตรงกลางเยอะ
อืม
คราวนี้ไกก็ขับ ประมาณปกติประมาณ แปดสิบ ขับ
ครับ
ฟุ่ม
อืม
ผ่าน ผ่านอะไรที่เราเห็นว่าเป็น เป็นคนอะคือใส่ชุดดำ
ครับ
ยืนอยู่แบบ
เฮ้ย
อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มองมองมองรถเหมือนจะจะกระโดดเข้ามาใส่รถอะ
โอ้ย
เราก็รีบรีบรีบจอดด้านซ้ายเลย
ชิดอืม
แล้วก็เปิดประตูลงไป
อืม
แล้วก็เดินเดินเดินไปเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยออกมาจากกลางถนนเถอะเพราะว่ามันมืดด้วยมันอะไรด้วยเดี๋ยวมันเดี๋ยวอุบัติเหตุแล้ว
ไปดู อ่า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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันตรายอืม
อันตราย
คนอื่นจะเดือดร้อน
อืม
เดินไปสักสองก้าวเงยหน้าขึ้นมามองไม่ไม่เห็นอะไรเลยครับ
อ๋อ
ไม่เห็นคนนั้นที่ยืนอยู่
อ๋อนี่จอดรถลงไปจะไปไอ้นี่เขาด้วยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
ใช่จอดรถลงไป
ลงไปลงเชื่อไปเพื่อจะไปเตือน
ลงไปจะแบบ
คนกล้า
เขาอะ
เออ
เนี่ย
ก็เราไม่ได้คิดว่าเป็น
อันนี้เรียกว่าเรื่องเล่าคนเตือนผี
<laughs> ใช่ครับ เรื่องเล่าคนเตือนผี
เป็นห่วงเป็นห่วง
เป็นห่วง เป็นห่วงผี เดี๋ยวผีจะโดดถูกรถชน
เขาเลยไปก่อนเลย้ไม่รอกาย
โอ อ่า
อืม
แล้วเซนล่ะ มีบ้างไหมเจอเจออะไรบ้างไหมครับ
ก็ คือมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คิดว่าเป็นผีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันมันเหมือนกับบังเอิญมากกว่าคือเหมือนกับว่าซ้อมเสร็จละซ้อมเสร็จประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ่า ทำไมอ่ะ
อุ้ยน่ากลัว
ยังยังครับ
ยัง
อ่า
โอ้โหผัด
อ่ะเอาคืนเอาคืน
เอาคืนเอาคืน
สองคน
เอา
เอาคืน
อะไร
คืน
เอาคืนแล้วก็แบบว่าเราก็จะลงไปเจอแฟนคลับที่ชั้นสี่ก่อนอะไรเงี้ยครับคือปกติเซนจะสะพายกระเป๋าแล้วก็ไม่เอากระเป๋าวางแต่วันนั้นเป็นอะไรไม่รู้เอาวางไว้
อืม อืม อ่า อ่า
ลงมาด้านล่างจะขึ้นแท็กซี่ก็คือมาถึงลานจอดรถด้านล่างสุดแล้วก็แบบพักไฟดับ
อ่า อ่า
อืม
เราก็คิดว่าอ๋อคงปิดแหละเพราะมันดึก
อ่า
อืม
แล้วอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีรถแล้วด้วยก็เลยเดินออกไปนอกอาคารได้ประมาณสองสามเก้าไฟก็เปิดพึบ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 ขึ้นไปอย่างเงี้ย
ใช่ อืม เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
อืม
เออเราก็แบบคืออยู่กับแฟนคลับเยอะๆก็เลยแบบว่า
อืม
ไม่มีอะไรหรอกก็เดินไปถึงแท็กซี่กำลังจะขึ้น
อ่า
อืม
แท็กซี่อ้าวลืมกระเป๋า
อ๋อต้องวิ่งกลับไป
ลืม
เออ
เอา
ก็ต้องแบบให้
ลืมกระเป๋าไว้อยู่ชั้นบน
พี่แฟนคลับเขาขึ้นไปเอาให้
โอ้โห ชั้นบนเอาอืม
กระเป๋าตังค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ซึ่งกระเป๋าตังค์อะไรทุกอย่างอยู่นั้นหมดเลยอะไรเงี้ย
อยู่ในนั้นหมด อืม
อืม
ก็เลยคิดในแง่ดีว่าเขาอาจจะเตือนเราก็ได้
อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ยว่าเรา
ให้เรากลับไปเอากระเป๋า
เออ
ให้กลับไปเอากระเป๋าอะไรเงี้ยครับ
ไปเอากระเป๋า
เออ อันนี้ดี
คิดในแง่ดี
อันนี้ผีเตือนคนละ
เป็นใน ผีเตือนคนแต่กี้เราคนเตือนผี
เธอคือคนเตือนผี
อันนี้คนเตือน
เมื่อกี้คนเตือนผี
อันนี้ผีเตือนคน
อันนี้ผีเตือนคนละ
อืมเดี๋ยวมีผีเตือนผีเอาแล้ว
นะหลังจากนั้น
พี่เอกช่วยพิมพ์หน่อย
เออ
จัดการเอามันไปไกลๆมา
อยู่เวลาแบบซ้อมกันก็เป็นอย่างนี้ป่ะแย่ตลอดใช่ไหม
ตลอดแย่ตลอดเลยเพราะว่าพี่เป็นผู้หญิงคนเดียวในเรื่อง
อ๋อ นอกจากสามคนนี้แล้ว เรื่องนี้มีใครเล่นอีกบ้างครับผม
มีโอ้โหมีนักแสดงอีกหลายคนนะคะมีพี่ภูริ
อืม
พี่ภูริ
ใช่ครับ
มีจุ๊บจิ๊บ
อ๋อ
ฟอย
ฟรอยด้วยแล้ว
ฟอย
ครับผม
ก็ยังมีนักแสดง
รัชดาลัย
อีกหลายๆคนค่ะ
โอ้ยอย่างนี้รับรองความกลัวและฮาผสมกัน
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
เพราะนั้นใครถ้าแบบโอ้โหกำลังรู้สึกอะว่าแบบเฮ้ยไม่อยากไปดูอะเพราะกลัวผีเออเออทำไงดีอะ
ค่ะ ต้อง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 บอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวจนแบบว่าสยองขวัญกลับบ้านช็อก
บอกเขาว่าไงดี อืม
อืมอืม
ตายกลางเวทีกลางโรงละครไม่นะคะ
อืม
คือ
คือมันจะ
ฮึ
เด็กก็ดูได้อะ
ใช่มันจะได้รับความตื่นเต้นพร้อมกับสนุกแล้วก็ความลี้ลับที่เกิดขึ้นในเรื่องว่าเราจะ
อืม อืม
ครับ
นะ
เล่าเรื่องอะไรกันอยากให้มาฟังเรื่องที่เราเล่ากันว่ามันจะแบบ
อืม
ตื่นเต้นแค่ไหนมากกว่า
ใช่
นี่สนุกแน่นอน
ใช่ครับ
แน่นอน
แน่นอนครับ
นะ
ค่ะ
แน่นอน
อ่ะถ้าอย่างนั้นเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรครับสำหรับการเปิดการแสดงเรื่องนี้
ประกัน ค่ะเริ่มเปิดการแสดงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้รอบแรกนะคะที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นี่
นี่เลยนี่เลย
อ่า
เลยค่ะ ซื้อบัตรได้แล้วด้วยนะคะที่ไทยมิ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
อ่า
อืม
นั่นเองนะฮะ โอเค
ค่ะ
ยังไงก็ไปเจอเจอกันส่วนผมไม่พลาดแน่นอนนี่ละครเวทีเรื่องนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยทั้ง สาม คนที่เป็นตัวแทนของละครเวทีเรื่องนี้มาร่วมพูดคุยกันนะครับผมขอให้หลอนขอให้น่ากลัว
อ่า
อุ้ยขอบคุณพี่เอกด้วยค่
ขอให้มีความสุข
ขอบคุณคร
ะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ับ
ไนน์เอนเตอร์เทนค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ลาทุกคนไปก่อนนะครับผม
ทำไม
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
กระซิบทำไมครับเดี๋ยวเขาไม่